ขบวนต่อไปนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่37และขบวนที่45รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาทางที่1ขบวนต่อไปนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษ ขบวนที่37และขบวนที่45รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งก่อนท่านผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำไว้ถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาทางที่1ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวน37และขบวนที่45รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่37และขบวนที่45เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรีสถานีเพชรบุรีสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงได้มีโอกาสรับใช้ท่านอีกครับขอบคุณครับ